สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch จากคลิปที่แล้วที่นุชพาเพื่อนๆมาดูดอกดินสีม่วงนะคะจำได้ไหมเอ่ย ที่อยู่ แถวแถวบริเวณใกล้ๆบ้านนุชนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนุชเดินมาเจออีกที่หนึ่งนะคะ เห็นว่าเขามีดอกดินสีม่วงเนี่ยเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีหลายสีด้วย แต่เนื่องจากว่าณตอนที่นุชมาถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า อุณหภูมิของ sweden อยู่ที่ ห้า องศา เนื่องจากว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ อากาศก็ออกจะครึ้มๆอยู่ ทีนี้ก็เลยทำให้ดอกไม้นะคะยังไม่บานออกมา แต่ว่านุชก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนตอนนี้นะคะว่าตอนที่ดอกตุมๆจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ นุชจะพาเพื่อนๆมาดูที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้ามีแสงแดดออกมาแล้วเนี่ย ดอกไม้เขาก็จะบานออกมาสวย ทำให้เรามองเห็นเกสรด้านในนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ก็เลยไม่อยากจะให้เสียเที่ยว ดูตอนดอกตุมๆก่อน ซึ่งเมื่อวานตอนที่นุชเดินผ่านนะคะ ดอกเขากำลังบานสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนุชจะต้องเดินไปธุระนะคะ ก็เลยไม่สามารถถ่ายคลิปได้ ก็เลยกะว่าวันนี้จะไม่พลาดนะคะ จะต้องมาถ่ายให้ได้เลย อย่างนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะต้องมีสองช่วงนะคะ คือช่วงตอนที่เป็นดอกตูมแบบนี้ และเดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนที่ดอกบานแล้วสวยๆ เห็นไหมคะเนี่ย มีหลายสีเลย ของที่นี่เขาจะค่อนข้างเป็นพุ่มๆเยอะๆเลยนะคะ แต่ที่จริงดูตอนดอกตูมๆนี้ก็สวยดีนะคะเนี่ย มีสีม่วงอ่อนนี้ แล้วก็สีม่วงเข้ม แล้วก็สีขาวด้านใน เดี๋ยวนุชให้ดู นี่นะคะ แล้วก็ สีม่วงอ่อนตรงนี้ แล้วก็มีสีเหลืองด้วยค่ะนี่ นี่นะคะ ส่วนดอกสีขาวๆแบบนี้นุชเคยให้ดูไป เมื่อ คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ด้านในนุชก็ยังมีนะคะ เยอะเลย โอเคนะคะ เดี๋ยว ตอนที่ ดอกไม้ ดอกดินสีม่วงนี้บานแล้วจะสวยขนาดไหน เรามาติดตามดูกันต่อเลยนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่นุชได้กลับไปรอที่บ้านนะคะ จนถึงตอนเวลานี้เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ารอทั้งวัน ไม่มีแสงแดดมาเลยค่ะ ดอกไม้ก็เลยไม่บานนะคะ เพื่อนๆ คือนุชได้เข้าไปดู แล้วก็ เช็คสภาพอากาศล่วงหน้าไปอีก สามสี่ วันต่อจากนี้นะคะ ในมือถือก็คือ ไม่มีวันไหนที่ มีแสงแดดเลยค่ะ แล้วแถม จะมีแต่ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหิมะตกอีกด้วย คือเรียกว่า สภาพอากาศ จะแย่ไปกว่านี้อีกเยอะเลย นุชก็เลยคงจะ รอไม่ได้นะคะ คงต้องกลับมาให้เพื่อนๆ ดู ดอกไม้ชนิดนี้ ตอนที่ ยังเป็นตุ่มๆแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
แต่โชคดีที่วันนั้นนุชเดินผ่าน เลยได้เก็บภาพสวยๆ ตอนที่ดอกไม้บานแล้วเอาไว้ด้วย แต่เป็นภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะแทรกเอาไว้ให้เพื่อนๆดูช่วงท้ายคลิป ไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน
แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิด ปีหน้านุชไม่ลืม นุชจะพามาดู ดอกไม้สวยๆ ตรงบริเวณนี้อีกนะคะ โอเคค่ะ ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวถ้านุชมี ดอกไม้สวยๆ ที่ไหน เพิ่มเติม นุชจะพาเพื่อนๆมาดูอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 아.